สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มาพ้อกันอีกแล้วเฮ็ดมั่วๆ อันนี้ก็แกงเลียง แกงเลียงใส่ผักมั่วผักรวมไปเลยจ้ะ มีหยังก็หยิบใส่หยิบใส่ไปโลดแครงแครอทยังใส่เลยจ้ะ มีบักอื้อมีบักอันผักอากาศ อันหยิบใส่ไปทุกสิ่งทุกอย่างจ้า อันผงไอ้แกงเลียงก็เอามานั่นแหละผงเป็นซองเนาะใส่ผงเป็นฟองพี่น้อง แล้วก็ย่างไก่น้ำผัวว่าเวาะว่าสั้นโอ้ยควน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 ย่างปีกไก่ย่างปีกไก่พี่น้อง อยากย่างปีกไก่อยากกินนำกันบ่มาเด้อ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 สิพากินข้าวกันแล้วบาดนี้ แกงแล้วแล้วสิพากินข้าวมันบ่มีหยังเฮ็ดแม่พี่น้องถือกักตัวอยู่บ้านก็มีแต่เฮ็ดแนวกิน ไปไสไปซื้อแตะกับข้าวกะกับ ออกไปนั่งทางนอกก็บ่ได้ เพราะว่าสิถูกตำรวจจับเขาบ่ให้ออกไปนั่งทางนอก4 อาทิตย์5 อาทิตย์แล้วนี่อยู่บ้านนะส่ำนี้เด้อจ้ามากินข้าวนำกันเด้อจ้าเดี๋ยวเอาคลิปอันดอกไม้ป่าเหลืองๆให้เบิ่งนำสิใส่รวมไปในนี้ให้เบิ่งนำสำหรับคลิปนี้แค่นี้เด้อจ้า พ้อกันใหม่เด้อ
Keep it down. It's on, but
ทั้งลูกทั้งผัวมาวน